เนื่องจากการลักลอบตัดสายไฟฟ้าแรงสูงเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในโรงงานอุตสาหกรรมที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่และไม่สามารถตามจับผู้กระทำความผิดได้เนื่องจากพื้นที่โรงงานมีระยะทางไกลทำให้เกิดความเสียหายในการติดตั้งสายไฟฟ้าใหม่การจ้างพนักงานรักษาความปลอดภัยจำนวนมากขึ้นจึงเป็นทางออกที่ทำให้โรงงานต้องสิ้นเปลืองงบประมาณเป็นอย่างมากดังนั้นโครงการนี้จึงเสนอแนวทางแก้ปัญหาด้วยการติดตั้งอุปกรณ์เตือนการลักลอบตัดสายไฟฟ้า นักวิจัยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีได้พัฒนาอุปกรณ์เตือนการลักลอบตัดสายไฟฟ้าโดยได้รับการสนับสนุนการวิจัยจากโครงงานอุตสาหกรรมและวิจัยสำหรับนักศึกษาปริญญาตรี
เนื่องจากในปัจจุบันนะครับโรงงานอุตสาหกรรมส่วนใหญ่เนี่ยมีสายไฟฟ้าที่เดินในระยะทางไกลๆหลายกิโลเมตร ดังนั้นจึงมีกลุ่มบุคคลบางกลุ่มที่พยายามจะลักลอบตัดสายไฟ ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยโรงงานอุตสาหกรรมก็ใช้หลายวิธีในการแก้ไขปัญหานะครับ เช่นใช้ติดตัวอะลาร์มนะครับที่ส่งเสียงดังๆ และวิธีการแก้ไขอันนึงคือจ้างรปภ.เพิ่มขึ้น เพื่อจะคอยตรวจตาอยู่สม่ำเสมอ แต่ทั้งสองวิธีนั้นก็ต้องสิ้นเปลืองพนักงานในการที่จะมาคอยดูแลหรือตรวจสอบสายไฟฟ้า ซึ่ง ในทางปฏิบัติแล้วแทบที่จะไม่มีคุณค่าอะไรเลยก็ตามนะครับ
ถ้ามีคนมาทำการลักลอบตัดสายไฟ อุปกรณ์ป้องกันการลักลอบตัดสายไฟจะทำการตรวจจับของกระแสไฟฟ้าที่หายไป แล้วส่งสัญญาณผ่านเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ โดยจะทำงานได้2ลักษณะคือ แบบโทรเข้าอัตโนมัติ และแบบส่งข้อความเข้าโทรศัพท์มือถือ ซึ่งสามารถตั้งโปรแกรมให้โทรกี่ครั้งก็ได้ หรือส่งข้อความกี่เบอร์ก็ได้
โครงงานของเราได้ถูกพัฒนาขึ้นมาและ นำไปใช้กับสถานประกอบการจริงนะครับ ผลที่ใช้งานพบว่าการลักลอบตัดสายไฟยังไม่เกิดขึ้น และอยู่ในระดับที่น่าพอใจของสถานประกอบการ อย่างไรก็ตามครับต้องขอบคุณโครงการอุตสาหกรรมนะครับ สำหรับบัณฑิตศึกษานะครับที่หรือโครงการชื่อว่า IR PUSH นะครับที่ให้การสนับสนุนการวิจัยนี้เป็นอย่างดีครับ